อันนี้เป็นธรรมปริยายที่ควรน้อมเข้ามาในตน พราหมณ์และข้าบดีชาวเวลุทวาระ ได้สดับข่าวพระสมณโคดม เป็นโอรสของเจ้าศากยะออกบวชจากเรือน เสด็จมาถึงเวลุทวารคาม กิตติศัพท์อันงามของพระองค์นั้นขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเป็นพระอรหันตตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เขาก็เลยเข้าไปถามพระผู้มีพระภาคบอกว่าข้าพระองค์ทั้งหลายมีความปรารถนามีความพอใจมีความประสงค์อย่างนี้ว่า ขอเราทั้งหลายพึงแออัด ไปด้วยบุตรอยู่คลองเรือน พึงลูบไล้จันทร์ ที่นำมาจากแคว้นกาสี พึงทรงทัด มาลาของหอม เครื่องลูบไล้พึงยินดีทองและเงิน เมื่อกายแตกตายไปพึงเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ พระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจะพึงแออัดไปด้วยบุตรอยู่คลองเรือน เมื่อกายแตกตายไปเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ด้วยประการใด ขอท่านพระโคดมโปรดแสดงธรรมด้วยประการนั้นแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายผู้มีความปรารถนา มีความประสงค์อย่างนั้นเถิด นะ อันนี้จะเป็นความชอบใจของผู้ที่ อยู่คลองเรือน นะ พระองค์ก็บอกพราหมณ์และข้าบดีทั้งหลายเราจะแสดงธรรมปริยายอันควรน้อมเข้ามาในตนแก่ท่านทั้งหลาย ดูก่อนพราหมณ์และข้าบดีทั้งหลายธรรมปริยายที่ควรน้อมเข้ามาในตนเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นโดย แยบคายดังนี้ว่า เราอยากเป็นอยู่ไม่อยากตาย รักสุขเกลียดทุกข์ ผู้ใดจะปลงเราผู้อยากเป็นอยู่ไม่อยากตาย รักสุขเกลียดทุกข์เสียจากชีวิต ข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเรา อันหนึ่งเราพึงปลงคนอื่นผู้อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายรักสุขเกลียดทุกข์ เสียจากชีวิต ข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของคนอื่น นะ ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราธรรมะข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่น ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราเราจะพึงประกอบ ผู้อื่นไว้ด้วยธรรมข้อนั้นอย่างไร อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนั้นแล้ว ตนเองย่อมงดเว้นจากปาณาติบาตด้วย ชักชวนผู้อื่นเพื่องดเว้นจากปาณาติบาตด้วย ตนเองก็งดเว้น แล้วก็ชักชวนผู้อื่นให้งดเว้น อันที่สามคือกล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นปาณาติบาตด้วย กายสมาจารของอริยสาวกนั้นย่อมบริสุทธิ์โดยสามส่วนอย่างนี้ นะ พราหมณ์และข้าบดีทั้งหลายอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ผู้ใดพึงถือเอาสิ่งของที่เราไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย ข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเรา อันหนึ่งเราพึงถือเอาสิ่งของที่ผู้อื่นไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย ข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่น ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราธรรมะข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่น ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราเราจะพึงประกอบผู้อื่นไว้ด้วยธรรมข้อนั้นอย่างไร อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนเองย่อมงดเว้นจากอทินนาทานด้วยชักชวนผู้อื่นให้งดเว้นจากอทินนาทานด้วย กล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากอทินนาทานด้วย กายสมาจารของอริยสาวกนั้นย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสามอย่างนี้ พราหมณ์และข้าบดีทั้งหลายอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ผู้ใดถึงความประพฤติผิดในภรรยาของเราข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเรา อันหนึ่งเราพึงถึงความประพฤติผิดในภรรยาของคนอื่นข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของคนอื่น ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราธรรมะข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่น ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราเราจะพึงประกอบผู้อื่นไว้ด้วยธรรมะข้อนั้นอย่างไร อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนเองย่อมงดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารด้วย ชักชวนผู้อื่นเพื่อให้งดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารด้วย กล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารด้วย กายสมาจารของอริยสาวกนั้นย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสามอย่างนี้ พราหมณ์และข้าบดีทั้งหลายอีกประการหนึ่ง นะ อริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าผู้ใดพึงทำลายประโยชน์ของเราด้วยการกล่าวเท็จ นะท่านตรัส ความบริสุทธิ์ทางกายมาสามอย่างนะ ต่อมาทีนี้ก็เริ่มวาจา นะ ผู้ใดพึงทำลายประโยชน์ของเราด้วยการกล่าวเท็จข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเรา ในข้อนี้เราจะเห็นว่าการกล่าวเท็จเนี่ยเป็นการทำลายประโยชน์ของผู้อื่น นะนี่โทษของมันอย่างหนึ่ง เวลาเราจะทำลายประโยชน์ของผู้อื่นเราก็คือมีการกล่าวเท็จ นะ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จเราก็กล่าวไป สร้างเรื่องเพื่อทำลายประโยชน์ของผู้อื่น นะ ข้อนั้นไม่เป็นที่รักใคร่ที่ชอบใจของเรา ใครจะมาทำลายประโยชน์ของเราด้วยการกล่าวเท็จ เราก็คงไม่พอใจ นะ อันหนึ่งเราพึงทำลายประโยชน์ของคนอื่นด้วยการกล่าวเท็จ ข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของคนอื่น นะ เขาทำลายประโยชน์เราด้วยการกล่าวเท็จเราก็ ทำลายประโยชน์เขาด้วยการกล่าวเท็จเหมือนกัน เขาก็คงไม่ชอบใจ นะ ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราธรรมะข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่น อาการแบบนี้ยังไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราเลย อาการแบบนี้ก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่นเหมือนกัน ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเรา เราจะพึงประกอบผู้อื่นไว้ด้วยธรรมข้อนั้นอย่างไร ก็ธรรมะนี้ อันนี้ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเรา เราจะประกอบธรรมะนี้ นะ ให้แก่ผู้อื่นได้อย่างไร ใช่ไหม ตัวเราเองก็ไม่ชอบแม้เขาก็ไม่ชอบแต่เราเอาธรรมะที่เราไม่ชอบเนี่ยไปมอบให้แก่เขา ก็คงไม่ใช่ฐานะที่ควรทำ อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนเองย่อมงดเว้นจากมุสาวาทด้วย ชักชวนผู้อื่นเพื่อให้งดเว้นจากมุสาวาทด้วย กล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากมุสาวาทด้วย วจีสมาจารของอริยสาวกนั้นย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสามอย่างนี้ นี่เวลาพระศาสดาบอกกายสมาจารวจีสมาจารมโนสมาจารของพระองค์เนี่ยบริสุทธิ์เนี่ย นะก็เทียบอย่างนี้ก็ได้ แต่นัยยะอื่นของความบริสุทธิ์ที่จำแนกไปก็มีอีกมากเลยนะ พราหมณ์และคบดีทั้งหลายอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ผู้ใดพึงยุยงให้เราแตกจากมิตรด้วยคำ ส่อเสียดเขาใช้ว่าคำส่อเสียดนะอันนี้ก็ต้อง ทับศัพท์ไปเลย นะ ด้วยคำยุยง ข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเรา อันหนึ่งเราพึงยุยงคนอื่นให้แตกจากมิตรด้วยคำพูดยุยงเนี่ย ข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของคนอื่น ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราธรรมะข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของคนอื่น พระองค์ค้นพบสิ่งที่เป็นมาตรฐานที่ ถ้าเราไม่ชอบเนี่ยคนอื่นจะไม่ชอบด้วย ไม่ใช่บางทีเราไม่ชอบแต่คนอื่นชอบ นะ อย่างบางคนก็จะไปคิดเรื่องแบบอย่างอาหารอย่างเงี้ยอาหารอันนี้เราชอบคนอื่นไม่ชอบ เขาก็จะมาแย้งว่า ของบางอย่างเราชอบคนอื่นไม่ชอบก็มี แต่พระศาสดาเวลายกอะไรขึ้นมามันเป็นมาตรฐานว่า สิ่งใดที่เราไม่ชอบเนี่ยคนอื่นก็ต้องไม่ชอบด้วย ก็คือมาตรฐานก็คืออันนี้ อย่างเนี้ย อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้ย่อมงดเว้นจากปิสุณวาจา ชักชวนผู้อื่นให้งดเว้นจากปิสุณาวาจา กล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากปิสุณาวาจา เนี่ยปิสุณวาทการพูดยุยงให้เขาแตกกัน ซึ่งในพระสูตรอื่น ก็จะ ตรัสบอกผลวิบากก็จะทำให้ไปสู่ นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย กล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากปิสุนาวาจา ด้วยวจีสมาจารของอริยสาวกนั้นย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสามอย่างนี้ พราหมณ์และคหบดีทั้งหลายอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ผู้ใดพึงพูดกับเราด้วยคำหยาบข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเรา อันหนึ่งเราพูดกับคนอื่นด้วยคำหยาบข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของคนอื่น ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราธรรมะข้อนั้น ก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่น ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราเราจะพึงประกอบผู้อื่นไว้ด้วยธรรมะข้อนั้นได้อย่างไร อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อม งดเว้นจาก ผรุสวาจา ชักชวนผู้อื่นให้งดเว้นจากผรุสวาจา กล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากผรุสวาจาด้วย วจีสมาจารของอริยสาวกนั้นย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสามอย่างนี้ พราหมณ์และคหบดีทั้งหลายอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ผู้ใดพึงพูดกับเราด้วยถ้อยคำเพ้อเจ้อ ข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเรา อันหนึ่งเราพึงพูดกับคนอื่นด้วยถ้อยคำเพ้อเจ้อ ข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของคนอื่น ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราธรรมะข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่น ธรรมะข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราเราจะพึงประกอบผู้อื่น ไว้ด้วยธรรมะข้อนั้นอย่างไร อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนเองย่อมงดเว้น จากสัมผัปปลาปะด้วยชักชวนผู้อื่นเพื่อให้งดเว้นจากสัมผัปปลาปะด้วย กล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากสัมผัปปลาปะด้วย วจีสมาจารของอริยสาวกนั้นย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสามอย่างนี้ กายสามและ วาจาสี่เป็นเท่าไหร่ เจ็ดแล้วนะ อริยสาวกนั้นประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีลที่อริยะ รักใคร่แล้วเป็นไปเพื่อสมาธิ เลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ศีลอันเป็นที่รักของอริยะเท่าไหร่มีสี่ เมื่อกี้เจ็ดนี่อีกสี่ นะ พราหมณ์และคบดีทั้งหลายเมื่อใดอริยสาวกประกอบด้วยสัทธรรมเจ็ดประการนี้ เมื่อนั้นอริยสาวกหวังอยู่ด้วยฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความหวังสี่ประการนี้ นะเจ็ดประการกับสี่ประการ เจ็ดประการคือกายสามวาจาสี่สี่ประการคือมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และมีศีลอันเป็นที่รักของอริยะ นี่สี่ พึงพยากรณ์ตนด้วยตนได้ว่าเรามีนรกกำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัยอบายทุคติวินิบาตสิ้นแล้ว นะ เราเป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้านะ พระศาสดาตรัสอย่างนี้อุบาสก พราหมณ์และอุบาสก ชาวเวลุทวารคามก็เลย ประกาศตนถึงสรณะ